ไม่ยอมไม่ยอมนะเจ้าค่ะ จะไม่ยอมทำให้แฟนคลับนับ สามพัน กว่าคนผิดหวังจริงๆแล้วเจ้าค่ะ ก็เพราะว่าคอนเสิร์ต niceclub สมาคมคนน่ารัก by แดนบีมที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสองหนุ่มคู่ซี้นายแดนและนายบีมทำได้ถูกใจอีกแล้วล่ะเจ้าค่ะทั้งร้องทั้งเต้นเรียกว่ามันกันได้เต็มที่แถมมีมายากลโชว์ลูกเล่นแพรวๆแล้วอย่างนี้จะไม่เป็นแฟนหลงรักได้ยังไงล่ะเจ้าค่ะ นอกจากนี้นะเจ้าคะยังมีสองสาวโฟและมดร่วมแจมเป็นแขกรับเชิญเพิ่มสีสันความสนุกให้ในกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยอีกเจ้าค่ะ ก็เรียกว่าโชว์เด็ดๆเพลงมันๆสองหนุ่มเขาขนมาให้ชมกันอย่างจุใจตลอดสามชั่วโมงนะเจ้าคะแบบนี้กลับบ้านไปถ้าไม่ฝันดีฝันเห็นแดนบีมก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะเจ้าค่ะ
ให้คนสามารถ ทำเพลงของเรา
ใช่
ไปได้ แล้วก็อยากให้ทุกคนออกไปแล้วก็อมยิ้มกลับไปกลับบ้านไปแล้วก็สามารถนอนยิ้มได้ตื่นมาก็ยังยิ้มแล้วเป็นคนที่ยิ้มได้ตลอดเวลาหัวเราะได้ตลอดเวลาหรือว่า
นั่นมันบ้าแล้ว
นะครับ